สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าตึกแถวสองชั้นนะครับผมท่ามกลางแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับผม เหมาะอยู่อาศัยซื้อเก็บเก็งกำไรนะครับ เป็นตึกแถวสองชั้นติดถนนนะครับผมน้ำไฟเข้าถึงนะครับ การเดินทางเข้าออกสะดวกไม่เปลี่ยวนะครับ มีเพื่อนบ้าน เนื้อที่ สิบสี่ ตารางวานะครับผมราคา หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทเท่านั้นนะครับ รายละเอียดนะครับ มีบ้านเลขที่เรียบร้อยครับผมบ้านเลขที่ สี่สี่หนึ่งทับหนึ่งสอง นะครับ ริมถนนรถไฟสายเก่าปากน้ำผมเขตบางนานะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานคร สถานที่ใกล้เคียงนะครับ เมกะบางนาแค่ สิบเอ็ด กิโลเท่านั้นนะครับผม ขับรถ สิบสี่ นาทีนะครับ บี ที เอส บางนา สองจุดเจ็ด กิโลเมตร ขับรถแค่ เก้า นาทีเท่านั้นนะครับ บี ที เอส อุดมสุข ขับรถ สามจุดแปด กิโลเมตร ใช้เวลา แปด นาทีเท่านั้นครับ อีเกียบางนาแค่ สิบสอง กิโลครับผม ขับรถ สิบเจ็ด นาทีก็ถึงนะครับ เซ็นทรัลบางนานะครับ ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร ขับรถ สิบ นาที True Digital Park นะครับ สามจุดแปด กิโลเมตร ขับรถแค่ แปด นาที ปตท.สรรพวุธบางนานะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ขับรถ สาม นาที การไฟฟ้านครหลวงบางนาห่างแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ขับรถ สอง นาทีถึงเลยครับผม การไปรษณีย์ไทยนะครับ สาขาบางนา หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ขับรถ สาม นาทีครับผม และไบเทคบางนานะครับ แค่ สองจุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เจ็ด นาทีเรียกได้ว่าอยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก จุดแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญต่างๆมากมายเลยนะครับ เหมาะ สร้างที่อยู่อาศัยหรือซื้อเก็บกำไรนะครับผม ถ้าสนใจก็ผมมีพิกัด จี พี เอส ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูทำเลดู location กันก่อนได้นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหนนะครับผม หรือโทรติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้ายังไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนก็สามารถคลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดรวมถึงพิกัด จี พี เอส จะเด้งขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ